สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติวงแจ๊ส กำเนิดดนตรีแจ๊ส ดนตรีแจ๊สกำเนิดในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ที่เมือง นิวออร์ลีนส์ สหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นแหล่งรวมของทาสผิวสี ชาวแอฟริกันจำนวนมาก ที่มาใช้แรงงานและตั้งถิ่นฐาน หลังจากเลิกงาน เหล่าทาสผิวสีจะรวมตัวกันร้องเพลง เพื่อปลดปล่อยอารมณ์ความรู้สึกต่างๆผ่านออกมา ในเสียงเพลง ลักษณะของดนตรีแจ๊สคือ การร้องบรรเลงด้นสด ประสานกับจังหวะ ขัด และการประสานเสียงอันมีเอกลักษณ์ ตามคำจำกัดของ ออกฟอร์ดกล่าวไว้ว่า แจ๊สเป็นดนตรีที่ถือกำเนิดจากชาวอเมริกัน เชื้อสายแอฟริกา ซึ่งมีจังหวะชัดเจนที่เล่นอย่างอิสระโดย ประสานกันขึ้นเองของนักดนตรีในขณะที่บรรเลง ดนตรีแจ๊สยุคแรกเรียกว่าดิกซีแลนด์ ประกอบด้วยนักดนตรี ห้าถึงแปด คน มีเครื่องดนตรีคือ คลาริเน็ต ทรัมเป็ต คลาริเน็ต และทรอมโบน หลังจากนั้นได้เพิ่มแซกโฟน แซกโซโฟน กลองชุด เปียโน แบนโจ และทูบาเข้าไป ต่อมาดนตรีแจ๊สแบบดิกซีแลนด์ได้พัฒนารูปแบบการจัดวงดนตรีใหม่ เรียกว่าสวิง โดยแบ่งเครื่องดนตรีในวงออกเป็นสามส่วน ได้แก่ กลุ่มทองเหลือง กลุ่มเครื่องลมไม้ และกลุ่มประกอบจังหวะ เพื่อใช้ในการเต้นรำ